เอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอยชะเอิงเอย
เฮ เอาเฮเฮ
ว่าหยิบเอาเคียวขึ้นมารำฟ้อนเขาย่อก่อนขึ้นอัญชุลี
เฮ เอาเฮเฮ
ว่า10 นิ้วขึ้นนอบนบไหวแม่โพสพแม่สาลี
เฮ เอาเฮเฮ
ทั้งเทวดาทุกสารทิศที่สิงสถิตในท้องที่
เฮ เอาเฮเฮ
ทั้งห้วยหนองคลองบึงที่ลูกได้พึ่งบารมี
เฮ เอาเฮเฮ
ไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ชอบแก่ดีกรี
เฮ เอาเฮเฮ
ไหว้ประตูหน้าต่างจะไหว้แม่นางธรณี
เฮ เอาเฮเฮ
อันทุกโศกโรคภัยก็ขอให้ไกลกายี
เฮ เอาเฮเฮ
ให้ฉันมีสง่าราศีให้ฉันมีสง่าราศีเหมือนรัศมีเดือนเลยเอิงเอยเดือนเลยให้ฉันมีสง่าราศีให้ฉันมีสง่าราศีเหมือนรัศมีเดือนเลย